ผู้รับมรดกกำหนดอายุหรือไม่ สวัสดีครับ ผมทนายบัญชาหาบุญดีจากช่องทนายความอุดรธานี วันนี้เราก็กลับมาจะเจอกันอีกครั้งสำหรับคลิปสาระความรู้กฎหมายกับช่องทนายความอุดรธานี วันนี้ก็จะมาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามาว่าผู้รับมรดกกำหนดอายุหรือไม่นะครับ <coughs> การรับมรดกนั้นนะครับ ไม่ได้กำหนดอายุของผู้รับมรดกว่าจะต้องมีอายุขั้นต่ำเท่าไร ขั้นสูงเท่าใดนะครับ การรับมรดกนั้นกำหนดเพียงแต่ว่าเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่นะครับ และ ทายาทนั้นนะครับมีสภาพบุคคลในขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายหรือไม่นะครับ ก็คือจะต้อง เป็นทารกอยู่รอดและคลอดเป็นทารกนะครับก็คือสภาพบุคคลนะครับ กรณีที่ เด็กที่อยู่ในท้องมารดาหรือว่าท้องแม่ในระหว่างที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนั้นก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกเช่นกันนะครับถ้าภายหลังเด็กคนนั้นคลอดออกมาแล้วอยู่รอดเป็นทารกนะครับ กฎหมายก็ให้ถือว่าเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกเท่านั้นนะครับ นะ ดังนั้นแล้วนะครับ การที่จะ ดูว่าใครเป็นผู้มีสิทธิ์รับมรดกหรือไม่นั้นจะต้องดูว่าเป็นทายาท ของเจ้ามรดกหรือไม่นะครับทายาทก็มีตั้งแต่พ่อแม่นะ ผู้สืบสันดานก็คือลูกนะครับภรรยา พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหรือพี่น้องร่วมแต่บิดามารดาเดียวกัน ลุงป้าน้าอานะครับ นี่คือทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของเจ้ามรดกนะครับ และการรับมรดกนั้นกฎหมายไม่ได้กำหนดอายุของผู้รับมรดกไว้นะครับ แต่ กฎหมายกำหนดอายุ <coughs> เพียงแต่กำหนดอายุของผู้ที่จะเป็นผู้จัดการ มรดกเท่านั้นนะครับ คือทายาทคนที่จะมีสิทธิ์ เป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายนั้นนะครับจะต้อง มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ครับก็คือ จะต้องบรรลุนิติภาวะนะครับ นะแยกออก2กรณี2ประเด็นด้วยกันนะครับถ้าเป็นผู้รับมรดกแล้วนะครับไม่ได้กำหนดอายุไว้นะครับ แต่ถ้าจะเป็นผู้จัดการมรดกซึ่งมีหน้าที่ นำทรัพย์มรดกนั้นมาแบ่งปันให้กับทายาทของเจ้ามรดกนะ ผู้ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกจะต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกมาทำหน้าที่รวบรวมทรัพย์มรดกรวบรวมทรัพย์สินของผู้ตายนะ แล้วก็มาทำหน้าที่แบ่งปันทรัพย์สินทรัพย์มรดกของผู้ตายนั้นให้กับบรรดาทายาทอื่นๆต่อไปนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ผู้รับมรดก ไม่ว่าจะเป็นเด็กอายุ1ขวบ2ขวบอันนี้ก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกเพียง ขอเพียงแต่ว่าเขานั้นเป็นลูกของพ่อนะครับเป็นทายาทของพ่อนะครับ หรือว่าของแม่ในกรณีที่แม่เป็นเจ้ามรดกนะครับ นะ แต่ถ้า <coughs> เด็กอายุ4ขวบ5ขวบนะครับ ไม่สามารถที่จะเป็นผู้จัดการมรดกได้เพราะว่าอายุไม่ถึง20ปีบริบูรณ์นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ที่ประเด็นที่ถามมาว่า ผู้รับมรดกกำหนดอายุหรือไม่นั้นก็ตอบว่าไม่ได้กำหนดอายุนะครับ ทุกคนนะครับ คนที่มีชีวิตนะครับ แม้จะเป็นทารกอยู่ก็ตามนะครับ เมื่อคลอดออกมาแล้วรอดเป็นทารกก็ถือว่าเป็นทายาทของเจ้ามรดกมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้ตายนะครับ กฎหมายกำหนดเพียงเฉพาะ อายุของผู้ที่จะเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นคืออายุ 20 ปีบริบูรณ์ดังนั้นแล้วนะครับ ประเด็นปัญหานี้นะครับก็คงจะ หมดไปนะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยที่ถามเข้ามานะครับ ดังนั้นแล้วนะครับถ้าใครมีคำถามอยากปรึกษานะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างใต้คลิปนี้นะครับแล้วผมจะกลับมาตอบคำถามทุกๆคำถามนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีสาระอยู่บ้างก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับแล้ว ผมทนายบัญชาหามดีนะครับจะกลับมา จะนำสาระความรู้กฎหมายนะครับต่างๆมาแบ่งปันให้กับพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องทนายความอุดรธานีนะครับ ก็จะทำทุกๆวันนะครับทุกๆคลิปนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับก็จะมานำมาเล่ามาบอกกล่าวสู่กันฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงแค่นี้จะเจอกันอีกครั้งในคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีครับ